เนื้อสันในพี่น้อง บ้า อ่ะ เนื้อสันในงามๆเลยครับมื้อนี้ กินเนื้อครับ ตรงนี้แนวแกงข้าวพี่น้อง สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนทุกหม่องทุกบอนครับพบพ้อกับลุงอ้วนจากช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยวคือเก่าครับโอ้ยพี่น้องมื้อนี้อยากกินจุครับ เอาจุมากินนี่ครับ ใต้ตีนเขาเนี่ย <laughs> อากาศก็ มีแดดเล็กน้อยครับมื้อนี้แดดส่องลุงอ้วนอยู่เฮีย เนื้อสันในพี่น้อง โอ้ย อ่ะ เนื้อสันในงามๆเลยครับมื้อนี้ ได้ตับมาหน่อยนึงพี่น้อง ตับสวยๆเลย ว้าว มีผักขี้ริ้วมาหน่อย มีผักขี้ริ้วมานำ อ่ะ ลุงอ้วนขออนุญาต หั่นก่อนเด้อพี่น้อง อ่ะพี่น้อง หั่นเรียบร้อยแล้ว มามาซ้ำกันครับ โอ้ ขอแนวแก่ข้าวนะพี่น้อง อ่า กินเนื้อครับ ตรงนี้แนวแก่ข้าวพี่น้อง อืม ขอหยาดบ้างข้างล่าง โอ้พี่น้อง แจ่วขมข้นๆ อืม อืม เนื้อบ่เหนียวครับ ผักเหี่ยวแล้ว แดดร้อนนะพี่น้อง อืม ตับหวานๆ อืม อืม เมื่อวานมาเมื่อคมเหมือนเนี่ย ใส่ดีเพิ่ม ดีหน่อย อ่ะ มาลุยต่อพี่น้อง อืม ขอผ้าขี้ริ้วพันตับ นี่ครับ ตับ ใส่เลย อืม แจ่วเพี้ยขมๆ อืม วันนี้ได้เนื้อสันในมากครับ หมูตับหน่อยนึง อืม ผักโดนแดดเหี่ยวมัด ขมลำดีขนาด อืม ตับหวานมาก สดเลยพี่น้อง ตับหวาน อืม โอ้โห หั่นจังไหนเนาะไปคือชิ้นใหญ่เหรอ อะ ชิ้นใหญ่ก็ต้อง ต้องกิน เพราะว่ามันหวาน อืม อืม ขมอำลำ อืม โอ้ห่อนพี่น้อง ห่อ ใบชะพูห่อตับห่อเนื้อ ม้วนเลย อืม หวาน เนื้อมันสดครับ หอมแดง สดเลย เอาเด้อพี่น้อง แซ่บๆน้ำกัน ขอโทษขออภัย คนที่ไม่ทานดิบนะครับ อืม หืม สองไม้สองมือ อืม แตงกวาเราไม่มีเนาะ
ไม่มี
อืม ปลาขี้ริ้ว ตับ สดแจ่วขมขม อืม กรึบกรึบ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าสุดยอดครับ จุ เนื้อสันในหวานๆแล้วก็ตับ หวนเนื้อไว้นิดนึง แล้วก็ผักขี้ริ้ว กับผักหลายๆครับ มื้อนี้ก็อากาศจะร้อนครับพี่น้องมาถ่ายอยู่ตีนเขาคือเก่าหรอครับ บรรยากาศดีตาลุงหวนมาไว้มันแดดเปรี้ยง กะแซ่บครับ ลุงหวนกินได้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวที่เหลือลุงหวนเดี๋ยวไปเฮ็ดเมนูอื่นต่ออ่ะตอนแรกครับ สำหรับผู้ใดติดตามลุงอ้วนมาถึงช่วงสุดท้ายก็ คอมเมนต์คุยกันได้เลยครับด้านล่างนี่ครับ แล้วก็กราบขอบคุญขอบคุณทุกท่านที่เมตตาให้เกียรติติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับจังไหนฮักกันแพงกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงอ้วนด้วยครับทาง Facebook Fanpage แล้วก็ทาง YouTube ครับมื้อนี้จากลากันด้วยบรรยากาศดีๆจริงๆครับตีนเขาคือเก่าแล้วครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม ปูนปูน